สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมอำนาจโซลาร์เซลล์เจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้ก็วันที่1นะครับผมวันที่2นะครับผมธันวาคม2515นะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับผมเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลกับทาง FC นะครับผมอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมทางเราได้ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับการลงปั๊ม test น้ำเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมอย่างตอนนี้น้ำไหลอยู่นะครับผมบ่อบาดาลบ่อนี้ผมขุดลึกในความลึกอยู่ที่70 เมตรนะครับผม70 เมตร น้ำที่เห็นขึ้นอยู่ตรงนี้คือน้ำท่อออกนิ้ว2หุ่นนะครับผมปริมาตรน้ำที่ได้อยู่นะคร่าวๆตอนนี้นะครับผมประมาณชั่วโมงละ7คิวถึง8คิวต่อชั่วโมง7ถึง8พันลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ก็นะครับผมลงเป็นปั๊มไฟฟ้าโซล่าเซลล์นะครับผมปั๊มไฟฟ้าโซล่าเซลล์คือแบบไหนและหลายคนงงเหลือเกินนะครับผมปั๊มโซล่าเซลล์ก็คือนะครับผมปั๊มไฟฟ้าโซล่าเซลล์ก็คือปั๊ม AC/DC 2 ระบบนะครับผมเปิดจากโซล่าเซลล์ได้ด้วยนะครับผมถ้ามีไฟฟ้าก็เปิดจากไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมตัวเดียวควบคุมได้2อย่างเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือหน้าตากล่องอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำลักษณะนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหลังจะมาอธิบายเรื่องนะครับผมปั๊มน้ำให้ฟังนะครับผม อย่างบ่อบาดาลบ่อนี้ของทาง FC นะครับผมแกได้เคยทำการขุดมาแล้ว4ครั้งนะครับผม4รอบนะครับผมเนื้อที่แก2ไร่แกอยู่บนภูเขาสูงตรงนี้นะครับผมมันเป็นเหมือนลักษณะภูเขาลูกเดียวนะครับผมมองลงไปตรงนั้นจะเป็นเหวนะครับผมแกเคยขุดตรงหน้า6ล้อนั้น1ครั้งนะครับผมแล้วก็เคยขุดข้างบ่อบาดาลที่ผมขุดได้น้ำนะ1ครั้งนะครับผมแล้วอีกครั้งหนึ่งแกจะเคยขุดข้างบนตรงนู้นนะครับผม2ครั้งแล้วแกขุดทั้งหมดไปแล้ว4รอบ ปรากฏว่าแกไม่ได้น้ำเลยนะครับผมไม่ได้น้ำเลยนะครับผมวันนี้ผมเป็น เจ้าที่5นะครับผมมาขุดบาดาลให้แกนะครับผมซึ่งก็ความโชคดีของผมอีกเช่นเคยนะครับผมเจาะแล้วได้น้ำตาใหญ่น้ำดีนะครับผมน้ำเยอะแล้วเป็นน้ำชั้นหินที่สะอาดนะครับผม อย่างพื้นที่ของแกตรงนี้อยู่ตรงพื้นที่นะครับผมสูงกว่าคนอื่นมันอยู่ลักษณะเป็นเหมือนภูเขาลูกเดียวนะครับผม นะที่เห็นอยู่ใกล้ๆตรงนั้นนะครับผมเห็นตรงนั้นแกเคยขุดเจาะมาแล้ว1รอบปรากฏว่าเปิดได้ครั้งละประมาณ10 ถึง 20 นาทีน้ำมันหมดแล้วน้ำมันมีกลิ่นนะครับผมแกเจอปัญหาเพราะว่าตัวจุดประสงค์แกตรงนี้แกจะไว้ใช้ในบ้านนะครับผมแล้วก็จะทำสวนตรงนี้นะครับผมเป็นสวนเกษตรลงไปตรงนี้มันจะยังมองไม่เห็นเพราะว่าแกยังไม่ได้ทำนะครับผมเนื้อที่2ไร่นะครับผม อย่างผมมาเจาะเป็นเจ้าที่5นะครับผมได้น้ำนะครับผมน้ำดีด้วยอย่างที่เห็นอยู่นั้นนะครับผมโชคดีนะครับผมถือว่าผมโชคดีนะครับผมถือว่าผมโชคดีครั้งในการเจาะบ่อบาดาลในกระทาง FC ในพื้นที่ที่หาน้ำบาดาลลำบากนะครับผม อย่างเจ้านี้แกก็นะครับผมทำครบจบที่เดียวที่ผมคนเดียวอำนาจโซล่าเซลล์1นะครับผมเจาะบ่อบาดาล อันดับ2แกจะทำแท้งน้ำนะครับผมอยู่ตรงนู้นนะครับผมลูกน้องกำลังขึ้นโครงสร้างอยู่นะครับผม แท้งน้ำตัวนี้แกจะไว้ดันจากที่สูงนะครับผมนี่แกจะเป็นที่ราบเป็นเหมือนลาดทางภูเขาแกจะปลูกเป็นทุเรียนปลูกเป็นพืช เกษตรผสมผสานนะครับผมต้องการไว้ดันน้ำหยดอัดสปริงเกอร์เด้อโดยไม่ต้องใช้ปั๊มน้ำอีกตัวนะครับผมอัดจากแท้งน้ำเลยนะครับผม แล้วแกก็จะติดตั้งเป็นแผ่นโซล่าเซลล์ด้วยบนแท้งน้ำนะครับผม จบที่ผมคนเดียวเลยทั้งเจาะบ่อบาดาลทำแท้งติดแผงโซล่าเซลล์นะครับผมอย่างแท้งน้ำเดี๋ยวพาไปชมแท้งน้ำหน่อยนะครับผม อันนี้ก็คือรถเจาะของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์อีกหนึ่งคันนะครับผมเสร็จจากที่นี่แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดแพร่นะครับผม FC ทางแพร่ทางสุโขทัยนะครับผมสนใจทักหาได้นะครับผม Facebook ผมก็อำนาจโซล่าเซลล์นะครับผม อันนี้ตอนนี้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแท้งน้ำของแกนะครับผมเราจะทางแท้งน้ำตรงนี้ไว้ที่สูงนะครับผมแล้วจะไว้อัดดันสปริงเกอร์น้ำหยดลงไปด้านล่างตรงโน้นนะครับผมแล้วเราก็จะติดแผ่นโซล่าเซลล์บนแท้งน้ำนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะขุดพื้นนะครับผมเทคานนะครับผมวางระดับให้มาตรฐานนะครับผมไม่ต้องกลัวทรุดไม่ต้องกลัวพังนะครับผม อย่างโครงสร้างถังนะครับผมเราก็จะใช้เป็นเหล็กกล่องนะครับผม อย่างเคสนี้จะใช้เป็นเหล็กดำนะครับผมเราจะเน้นการทาสีนะครับผมเพราะว่าลูกค้าคนนี้นะครับผมต้องการความสวยงามเราก็จะทำสีสันให้ตามใจเจ้าของชอบเลยนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับผมเราก็จะทำ ไม่ให้เหมือนคนอื่นนะครับผมบนแท้งน้ำจะ ทำเป็นที่พักผ่อนส่วนตัวได้นะครับผมนั่งจิบกาแฟบนมุมสูงนะครับผมเพราะว่านี่ตรงนี้นะครับผม แกอยู่บนยอดเขาสูงตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ต่อไปอนาคตจะไม่มีนะครับผมมันจะมองเห็นทิวทัศน์ทั่วนะครับผมแท้งน้ำเราจะอยู่ตรงนี้6 เมตรนะครับผมจะทำไว้ให้สำหรับไว้พักผ่อนนะครับผมนั่งจิบกาแฟนะครับผมนั่งดื่มเบียร์เย็นๆตอนเย็นๆลมชิวๆมองบรรยากาศรอบๆบ้านรอบๆสวนนะครับผม นี่ก็เป็นหัวหน้าช่างนะครับผมของทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์นะครับผมช่างตุ๋ยนะครับผมนี่ตัวใหญ่ๆรูปหล่อๆแบบนี้ทำอะไรอยู่ครับช่างตัวนี้
อ๋อกำลังตีผังขุดหลุมก็มาระดับเพื่อจะเทคาน
ฮะ เทคาน
ติ้งเทคาน
มาตรฐานเลย
ครับ
ไม่ทรุดแน่นอนเนาะช่างเนาะ
ไม่สุดไม่สุดเพราะว่าคานนี้ผมจะทำคาน เท footing เทคานแล้วคานก็จะใหญ่
ใหญ่
คานจะมาตรฐาน
มาตรฐานไม่มีไม่ต้องกลัว2
ครับ
ปี 3 ปีฝนตกใส่จะยุบจะพัง
ไม่มีพังครับ
ไม่มีพังแน่นอนรับประกัน
รับประกันครับ
อย่างนี้ก็คือหน้างานการทำแท้งของทีมงานเรานะครับผมโดยจะมีช่างใหญ่ควบคุมนะครับผมอันนี้เราก็จะเทคานนะครับผมวางระดับให้มาตรฐานอย่างนี้เราจะเทคานแล้วลาดพื้นหรือเปล่าช่างยังไงเล่าหน่อย
อันนี้เทคานเท footing เทคานแล้วเราก็จะลาดพื้นรอบล้อมรอบ
ลาด ล้อมรอบ
ใช่
แท้งนี้สูงกี่เมตรที่จะทำเนี่ย
แท้งนี้สูง6 เมตร
6 เมตร
ถึงรวมที่แผ่นด้วย
รวมที่แผ่นด้วย
ใช่
แล้วเราจะทำเป็นแบบที่นั่ง
ต่อทางริมนี้เราก็จะทำเป็นระเบียงไว้ให้
จิบกาแฟ
เจ้าของบ้านเขาไว้ชมวิวเก็บกาแฟนั่ง
ชิมเหล้าเบียร์เย็นๆเนาะ
ใช่
แล้วเห็นว่านะครับผมจะทำอะไรแปลกจากคนอื่นยังไงเล่าเขาหน่อยไอ้แท้งน้ำมันเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นยังไง
อ๋อคือผมก็จะทำบันได เดินอ้อมขึ้นแล้วก็จะมีระเบียงขึ้นให้ไปจิบกาแฟ เพราะว่าจะเดินไม่ต้องทำบันไดลิงมันจะขึ้นยาก
ขึ้นยาก
สำหรับคนแก่ผู้หญิงหรือว่าคนเฒ่าคนอะไรขึ้นยาก เราจะทำเป็นระเบียงเดินอ้อม
บันไดอ้อมเลยเหมือนบันไดอ้อมเดินขึ้นภูเขาเนี่ย
ใช่
ครับผมมันจะสวยงามหนึ่งแล้วก็คนเฒ่าคนแก่เดินขึ้นได้ผู้หญิงเดินขึ้นไปนั่งจิบกาแฟ
ได้
ชมวิวทิวทัศน์สบายเลย
ชมวิวได้ ได้ครับ
นอนหลับข้างบนก็ได้มั้งแทงน้ำอันนี้
ได้ครับได้เพราะเราทำตัวกันตกไว้ให้ทั้งหมด
ได้เนาะ ทั้งหมดเลย
ครับ
ไม่ต้องกลัวยุบ
ไม่ต้องกลัวยุบครับ
มาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเรื่องการเดี๋ยว แล้วเรื่องการผสมปูนเนี่ยช่างจะผสมเองหรือสั่งซีแพคมาเทเนี่ยลูกค้าหลายๆคนข้องใจเหลือเกิน
อ๋อผมสั่งซีแพคเลยครับเพราะว่ามาตรฐานกว่า
มาตรฐานกว่าการผสมจะแน่นอนกว่า
ใช่ การผสมปูนจะแน่นอนกว่า
สั่งซีแพคมาเทให้เลยเนาะแต่อันนี้เราจะฝังตอหม้อด้วย
ครับ ใช่ครับ
ฝังตอหม้ออย่างดีเลย
ใช่เราจะฝังตัวหม้อวางเพจขึ้นมาเพื่อจะรับจากของเสาแท้งขึ้น
มาตรฐาน
มาตรฐาน
ครับผมแล้วช่างนี่ ทีมงานเรารับทำทั่วประเทศไทยไหม
ทั่วประเทศไทยครับ
เล็กก็ทำใหญ่ก็ทำหมดมีทุกราคาเนาะ
ทำหมดนะครับ ใช่ครับ
เริ่มต้นแต่ราคาเท่าไหร่เริ่มต้นแต่ราคาเท่าไหร่ช่างไอ้แท้งน้ำเนี่ย
ตั้งแต่30,000ครับ30,000ขึ้นไป
30,000ขึ้นไปทำได้เลย
ได้เลยครับ
อยู่ที่ไหนก็ไปได้เนาะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณครับช่าง
ครับผมครับ
พาชมบรรยากาศนะครับผมสำหรับใครอยากจะจ้างทีมงานนะโซล่าเซลล์นะครับผม ไปเจาะบ่อบาดาลนะครับผมพร้อมกับการติดตั้งแผ่นโซล่าเซลล์ทำแท้งน้ำด้วยนะครับผมเรียบร้อยจบที่ผมคนเดียวนะครับผมดูแลด้วยผมคนเดียวอย่างการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมจ้างผมคือได้ช่างที่มีรถเจาะจริงๆท่านจะไม่ได้ผ่านนายหน้านะครับผม เรารับประกันบ่อบาดาลกันยาวๆเลย3 ปี 4 ปี 5 ปีนะครับผมถ้าผมทำผมรับประกันยาวๆเลยว่านะครับผมมีปัญหาผมดูแลท่านไม่ต้องกลัวนะครับผม อย่างตัวแท้งน้ำนะครับผมก็จะมีหลายเรทหลายราคานะครับผมตามความชอบตามงบประมาณของท่านมีน้อยก็ทำน้อยนะครับผมมีเยอะอยากได้สวยก็ทำเยอะนะครับผมบอกกันได้คุยกันได้สอบถามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวรอ มาชมแท้งน้ำของทีมงานหน้าโซล่าเซลล์หน่อยว่ามันมีความพิเศษและแตกต่างจากคนอื่นยังไงนะครับผมหลังจากทำเสร็จเดี๋ยวรอมาชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม